อ่ะ คลิปนี้จะมาพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับว่าทำไมเราปลูกต้นไม้สร้างสวนป่าเนี่ยไม่ควรที่จะปลูกเป็นเชิงเดี่ยวนะครับ เห็นหลายแปลงปลูกพยุงก็พยุงล้วนๆหมดเลยนะครับ เห็นต้นสักก็ต้นสักล้วนๆหมดเลย ยางนาก็ยางนาล้วนๆหมดเลย ปลูกได้ไหมก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่ท่านพอใจ อยู่ที่เราพอใจเนาะ ขอให้อยู่ในกฎเกณฑ์ที่สังคมกำหนดนะครับ โลกใบนี้ถึงได้มีความแตกต่าง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเหตุผลอยู่นะครับ ว่าทำไมเราไม่ควรปลูกเชิงเดี่ยวนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมจะขอเกริ่นเรื่องหลักปรัชญาด้านการเงินให้ฟังก่อน เขาบอกว่าเขามีประโยคนี้นะครับ อย่าเก็บไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวนะครับ อย่าเลี้ยงห่านแค่ตัวเดียว เผื่อมันเป็นหมัน <laughs> เก็บไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว เผื่อมันตะกร้าหลุดมือมา อาจจะแตกทั้งตะกร้านะครับ สร้างสวนดอกไม้หลายๆแปลง ถ้าสร้างสวนเดียว สวนเดียวเนี่ย ไฟป่ามาอาจจะเสียหายหมด โดนแมลงกัดกินอาจจะเสียหายหมด เหมือนกันนะครับ เราปลูกไม้ปลูกเพียงชนิดเดียว เป็นเชิงเดี่ยว เมื่อเจอปัญหามาอาจจะเสียหายเสียหายทั้งแปลงนะครับ คือหลักการเขาก็ ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ก็คือการกระจายความเสี่ยงนั่นแหละ แต่หลักการที่สำคัญกว่านั้นเป็นหลักของธรรมชาติเนี่ย การปลูกพืชหลากหลายชนิดนะครับ อย่างของผมเนี่ยปนกันเลย อ่า ไม่เป็นแถวเป็นแนวด้วย ซึ่งตามจริงปลูกเป็นแถวเป็นแนวได้นะครับ อยู่ที่ท่านพอใจ อย่างของผมนี่สลับกันไปหมดนะครับ อย่างต้นนี้ต้นสักนะ ตรงนี้พยุง ถัดไปนั่นเป็นอะไรล่ะ เอ่อ ยางนา ชิงชันบ้าง อันนี้ก็พยุง รอบๆนี้พยุง ตรงนั้นเป็นอะไร พยอมหรือเปล่า อ่ะ ตรงนี้พยอม สาเหตุที่ผมปลูกนะครับ หลากหลายชนิดอย่างเงี้ย เพราะว่าในป่าธรรมชาติผมก็ดูมาจากป่าธรรมชาตินั่นแหละ ตรงนี้พยอมนะครับ โอ้ย ขึ้นไปนู่นเลย สูงไปจะสิบเมตรแล้ว ไม้พวกนี้อายุแปดปีนะครับ ยังไม่ถึงแปดปีดีนะครับ เจ็ดปีกว่าๆ อย่างต้นเขียวๆใหญ่ๆนั้นเป็นมะฮอกกานีนะครับ อย่างผมก็ดูในป่าธรรมชาติแหละ ในป่าธรรมชาติไม่ได้มีต้นไม้แค่ต้นเดียวนะครับ ชนิดเดียวนะครับ ในป่าในธรรมชาติมีหลากหลายชนิดนะครับ เมื่อเราปลูกหลากหลายชนิดคละเคล้ากันไปอย่างนี้นะครับ การแตกทรงพุ่มกิ่งก้านสาขาเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละชนิด ถ้าเราดูอย่างสวนยางพาราเนี่ย ทรงพุ่มเขาจะเหมือนกันเดะเลยสูงระดับเดียวกัน แล้วก็บังแสงกันเองนะครับ ก็จะต้องปลูกห่างหน่อย อย่างของผมเนี่ยสามารถปลูกห่างแบบสามเมตรหน่อยๆได้เลย บางต้นห่างกันแค่สองเมตร มันก็จะไล่ระดับกันนะครับ ต้นใหญ่ก็ใหญ่ไป ต้นเล็กก็เล็กไป ต้นไหนแตกทรงพุ่มได้ก่อนก็อาจจะโตกว่า การแตกกิ่งก้านสาขาที่ต่างกันนะครับ ทรงพุ่มที่ต่างกันเนี่ย มันไปเกี่ยวข้องกับการรับแสงของเขานะครับ คือต้นไม้ถ้าแตกกิ่งก้านสาขาได้เยอะ เขาแตกทรงพุ่มได้เนี่ย เขารับแสงได้เยอะ เขาก็จะโตได้นะครับ คือต้นไม้ถ้ามันทรงเหมือนกันเนี่ย ปลูกมันก็จะบังบดบังแสงกันได้ แต่อย่างนี้เห็นไหมครับ ต้นมะฮอกกานีแตกทรงพุ่มเยอะกว่าเพื่อนเลย แต่พวกนี้ก็ไปต่างหากมันได้ พอรับแสงได้ แล้วอีกอย่างประเด็นหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับทรงพุ่มแล้วก็ใบของพืชแต่ละชนิดเนี่ย ใบของต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ย เขาให้สารอาหารหรือธาตุอาหารแตกต่างกันนะครับ มีทั้งใบเล็กใบใหญ่ อย่างพยุงเนี่ย โอเคแหละ มันอยู่ใกล้ๆคนอื่นเขามันเป็นตระกูลถั่วด้วย พืชตระกูลถั่วด้วย รากเขาก็ตึงไรโซเบียม ตึงไนโตรเจน ใบเขาก็มีไนโตรเจนเยอะนะครับ เนี่ยต้นนี้ หล่นร่วงลงมา ผสมกับใบอื่นๆ มันก็มีธาตุอาหารที่หลากหลายนะครับ ในป่าธรรมชาติก็เป็นแบบนี้ อย่างต้นนี้เนี่ย ผมมีต้นอะไรเนี่ย อย่างต้นนี้ต้นแดง เวลาจะตัดไปใช้สอยประโยชน์เนี่ย ถ้าคิดจะตัดต้นพยุงอาจจะเสียดาย อ่า ถ้าจะไปทำโครงสร้างบ้านเรือน สิ่งปลูกสร้าง ตัดไม้แดงไปก็อาจจะไม่เสียดายเท่าพยุง ถ้าเราปลูกหลากหลายนะครับ ก็ตัดไม้แดงไปได้ อ่า แล้วอีกอย่าง การปลูกหลากหลายชนิดเนี่ย มันกระจายความเสี่ยงอย่างไร เห็นไหมครับ ต้นนี้ ตะเคียนต้นนี้ตายนะครับ เกือบจะตายไม่ตายเต็มที่หรอก <laughs> แต่ว่ายอดเขาตายไปครึ่งต้นแล้วเพราะว่าปีนั้นแล้งนะครับ สมัยนั้นผมก็ยังไม่เข้าใจบริบทของพื้นที่ตัวเอง แล้วก็ไม่เข้าใจวิสัยของต้นไม้แทบทุกชนิดนะครับ พื้นที่สูงๆแบบนี้ผมก็มาปลูกตะเคียนใส่ ก็ตายไป ถ้าบางแปลงก็นึกดูแล้วกันนะครับ ถ้าปลูกเป็นยางนาไปทั้งแปลงเนี่ย แล้วถ้ามันพื้นที่แบบนี้ไม่เหมาะสมกับวิสัยของต้นไม้ ถ้าเสียหายขึ้นมาโอ้โหน่าเสียดายนะ อย่างของผมตายไปผมก็ปล่อยเลย ปล่อยไปมันก็ระยะห่างจากต้นแดงต้นพยุงพวกนี้ ต้นพยอม อ่ะมันก็ห่างขึ้นก็ไม่เป็นไร เสียหายไปหนึ่งต้น ก็ยังเหลือต้นอื่นๆ อ่ะ อย่างต้นนี้ที่เสียหายไป นี่หลักการของเรื่องการกระจายความเสี่ยงเนาะ ที่เราไม่ปลูกเชิงเดี่ยว ไม่ปลูกแค่พืชชนิดเดียว ต้นนี้หักโค่นลงมาเลย โดนด้วงกินไปนะครับ ต้นชิงชัน ถึงไม่ตายแต่ก็เลี้ยงแทบจะไม่โต มีบาดแผลจากการที่โดนแมลงเจาะ โดนด้วงเจาะนะครับ ผมก็ปล่อยไปเลย ตายก็ตายไป มันก็จะเกิดระยะห่างจาก จากไม้อื่นๆนะครับ ต้นไม้อื่นก็ห่างได้ก็แตกทรงพุ่มได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าผมปลูกโหเนี่ยสิบไร่ล่อชิงชันทั้งแปลงเลยเนี่ย ถ้าเสียหายมาเนี่ยโอ้โห ใช้คำว่าชิบหายดีกว่าเนาะ <laughs> เหตุผลที่ไม่ควรปลูกเชิงเดี่ยวเนาะในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงก็ประมาณนี้แล้วก็ เรื่องของใบเรื่องของทรงพุ่มเนาะก็อย่างที่อธิบายไปแต่ทรงพุ่มแตกต่างกันมันก็จะพอแย่ๆกิ่งก้าน ไปรับแสงได้นะครับต้นไม้เนี่ยมันแหย่กิ่งก้านไปนี่มันมีเหตุผลนะครับของมันแต่กิ่งไปด้านนี้แสดงว่า อ่ะอย่างต้นนู้นเดี๋ยวให้ดูชัดๆต้นนู้นต้นแดงนะครับต้นตรงๆกลางเฟรมมันพุ่งขึ้นไปข้างบน เนี่ยพยุงต้นนี้ก็ โผล่ กิ่งมาด้านนี้เลยเพื่อจะมารับแสงฝั่งนี้นะครับมันออกไปฝั่งโน้นไม่ได้โดนต้นแดงบังนะครับส่วนต้นแดงก็พุ่งขึ้นข้างบนแล้ว พยุงก็แตกกิ่งมาด้านนี้เพื่อมารับแสง ถ้าเป็น แดงต้นแดงเหมือนกันหมดก็ อาจจะขึ้นข้างบนเหมือนกันแล้วก็ไปบังแสงกันเอง <coughs> อ่ะเดี๋ยวพาดู โซนนี้หน่อยโซนนี้เป็นต้นสักนะครับ ก็หน้าสวนเหมือนเดิม เริ่มแตกใบอ่อนแล้วฤดูนี้ โอ้กำลังสวยงามเลยแหละ เล็กใหญ่ปะปนกันไปเนาะต้นสัก เนี่ยถ้าเราดูอย่างต้นสักนะครับ เริ่มจะโตช้าแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าทรงพุ่มเขาเหมือนกันเลยสูงความสูงระดับเดียวกันทรงพุ่มแตกคล้ายกัน เขาก็จะเริ่มบดบังแสงกันเองแล้วทีนี้ ต้นไหนที่แตกกิ่งก้านสาขาไปคุมพื้นที่ไว้ได้ก่อนก็ยังจะโตได้เนาะ ส่วนต้นไหนโดนบัดบดบังแสงแล้วก็อ่ะทำใจอาจจะเล็กหน่อยแกะแกนหน่อย อ่ะคลิปนี้ ก็คงจะประมาณนี้นะครับมาเล่าให้ฟังเรื่องของ ทำไมเราไม่ ควรปลูก เชิงเดี่ยวต้นไม้ ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากไว้สักนิดนึง ต้นไม้เพียงหนึ่งชนิดนะครับที่เราปลูก บ่งบอกถึงทัศนคติ ของเรานะครับว่าเราเป็นคนอย่างไร ไม้ดีๆไม่ได้มีแต่พยุงนะครับไม้แพงๆก็ไม่ได้มีแต่พยุงนะครับ ไม้ดีๆไม่ได้มีแต่ยางนาไม้ดีๆไม่ได้มีแต่ มะลิไม้แพงๆก็ไม่ได้มีแต่มะลินะครับ ก็ปลูกให้หลากหลาย ถ้าคิดเรื่องของมูลค่าเป็นตัวเงินอยู่ ไม่จำเป็นต้องปลูกไม้ที่ แพงที่สุดก็ได้นะครับ คิดให้ดีวางแผนให้ดี ขอให้เป็นไม้ที่ ถูกจริตกับบริบทของพื้นที่ของเรานั่นแหละสำคัญไปศึกษาเรื่องวิสัยของต้นไม้นะครับจะปลูกชนิดไหนไม้แพงๆเนี่ยโอ้โหมันมีเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบชนิดก็เลือกที่ให้มันเหมาะสมกับบริบทพื้นที่เราเนี่ยแหละสำคัญที่สุดนะครับ ไปดูว่าวิสัยของต้นไม้ที่เราจะปลูก เป็นอย่างไรเนาะ อย่าเอาแค่ตัวเงินเป็นหลักว่าไม้ชนิดนี้แหละแพงสุดแล้วจะปลูกแต่ไอ้ตัวนี้อย่างเดียว มันจะบ่งบอกถึงทัศนคติของเราว่าเราเป็นคนอย่างไรนะครับ อ่ะไปละ